ดูอิริยาบถโดยความเป็นวิปัสสนา เมื่อได้พื้นฐานของการรู้อิริยาบถสี่แน่นหนาพอสมควรแล้ว ผลที่ควรได้คือความสามารถของจิตที่สำเนียกกำหนดอิริยาบถทั้งปวงโดยความเป็นสิ่งที่ถูกรู้ คือกล่าวคืออิริยาบถปรากฏชัดเจนว่า เป็นวัตถุ เป็นรูปธรรม ไม่ใช่อันเดียวกันกับผู้รู้ ผู้เป็นนามธรรม พระพุทธเจ้าตรัสปิดท้ายอิริยาบถบัพพะเหมือนกับอานาปานสติ อานาปานบัพพะ และจะเหมือนกับทุกบัพพะของหมวดกายานุปัสสนา ท่านจะใช้คำว่ากายในกายตลอด ซึ่งหมายให้ดูสภาวธรรมที่ปรากฏในแต่ละบัพพะนั่นเอง เป็นส่วนหนึ่งของกาย อย่างเช่น ถ้าเรากำลังฝึกอยู่ในขั้นอานาปานบัพพะ กายในกายก็คือลมหายใจ แต่ถ้าฝึกอยู่ในขั้นอิริยาบถบัพพะ กายในกายก็ต้องเป็นอิริยาบถนั่นเอง มีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับการความเกี่ยวกับความเห็นหรือการตีความ ซึ่งผู้ศึกษาทั้งปริยัติและผู้ลงมือปฏิบัติ อาจเห็นต่างกันบ้าง อันนี้ต้องทบทวนกันว่าพุทธประสงค์ในการให้ฝึกสติปัฏฐานสี่นั้นก็เพื่อรู้ ตามพุทธประสงค์หรือเปล่า ยากง่ายหรือเป็นไปได้จริงสำหรับตนเองเพียงใด ลำพังการอ่านอย่างเดียวอาจก่อให้เกิดความสงสัย ลังเล ไม่อาจปักใจเลือกปฏิบัติในขั้นของวิปัสสนาด้วยความมั่นใจ แต่ขอให้สังเกตว่าถ้าปฏิบัติได้ผลมาตามลำดับขั้นนับ นับแต่ปรุงคุณภาพจิตและรู้ตัวอย่างวิปัสสนาในอานาปานบัพพะ ตลอดจนกระทั่งรู้ชัดในอิริยาบถสี่แจ่มแจ้งแล้ว สิ่งที่จะศึกษาต่อไปในนี้ก็คือภาพภายในและภายนอกของสภาวธรรมอันประจักษ์อยู่ อยู่กับประสบการณ์เฉพาะตนนั่นเอง มาดูตามลำดับขั้นที่พระพุทธองค์ให้พิจารณาหลังจากทำสมถะในอิริยาบถบัพพะดีแล้ว พิจารณาเห็นภายกายในกายภายในบ้าง ความข้อนี้ในอิริยาบถบัพพะ อาจถอดให้อ่านง่ายขึ้นนิดหนึ่งคือพระพุทธองค์ให้พิจารณาเห็นอิริยาบถอันเกิดด้วยกายนี้ นับแต่เดินยืนนั่งไปจนกระทั่งนอน ที่เคยสำคัญว่าเป็นเราหรือเป็นที่อาศัยของเรา ขั้นนี้ต้องรู้ให้ได้ว่าสักแต่เป็นสภาวธรรม สภาวธรรมหนึ่ง เป็นเปลือกของกายที่มีไว้กำหนดรู้เท่านั้น พิจารณาเห็นกายในกายภายนอกบ้าง เช่นที่เคยอธิบายไว้แล้วในอานาปานบัพพะ พระพุทธเจ้าสอนให้เข้าดูเข้ามาที่กายของตัวเองก่อน ถอดถอนเอาความเห็นยึดมั่นถือมั่นในตัวเราก่อน เมื่อเกิดจิตสัมผัสแล้วจึงให้ดูกายใจคนอื่นโดยความเป็นอย่างนี้ เพื่อถอดถอนความเห็นผิดยึดมั่นถือมั่นในตัวเขาเป็นอันดับต่อมาจึงนับว่าลบล้างอุปทานอย่างสมบูรณ์แบบ ในขั้นของการรู้อิริยาบถนั้น จิตจะเก็บตกความรู้ในแง่ความเป็นอาการต่างๆของกายมากมายหลายหลากไปเรื่อย อย่างเช่นเดินจงกรมนั้นมีทั้งได้รู้ผัสสะกระทบระหว่างฝ่าเท้ากับพื้น มีทั้งได้รู้จังหวะช้าเร็วในการย่างก้าว มีทั้งได้รู้ความตรงของหลังและคอ ทั้งหมดจัดเป็นการเก็บข้อมูลสั่งสมไปเรื่อย โดยไม่จำเป็นต้องจงใจตระหนักหรือจดจำ นานเข้าพอจิตถูกย้อมให้ติดความเห็นแต่อิริยาบถ คราวนี้พอมองทางไหน เมื่อตาประจวบกับรูปมนุษย์เข้าแล้วหากไม่ปล่อย ให้เกิดความมั่นหมายว่านั่นรูปร่างหน้าตาเพื่อนเรา นั่นรูปร่างหน้าตาพ่อแม่พี่น้องเรา นั่นรูปร่างหน้าตาคนรักเรา แต่ส่องดูอิริยาบถของเขาให้ดูเหมือนส่องดูอิริยาบถของเราเอง เช่น เห็น เดิน ก็รู้ชัดว่าลักษณะเดินของเขาเป็นอย่างไร จังหวะคงเส้นคงวาหรือช้าบ้าง เร็วบ้าง คอหรือหลังตั้งตรงหรือไม่ ก็จะเกิดมุมมองอีกแบบ เป็นมุมมองอันเกิดจากสัมผัสภายใน เห็นแต่อิริยาบถ ไม่หมายมั่นว่าเป็นใคร ชื่ออะไร คุ้นเคย หรือแปลกหน้า จิตที่สัมผัสอาการเดิน คือการตามรู้ก้าวย่าง จิตที่สัมผัสอาการยืน คือการตามรู้ความเหยียดทั้งตัวในแนวตั้ง จิตที่สัมผัสอาการนั่ง คือการตามรู้ความเหยียดตั้งครึ่งตัว จิตที่สัมผัสอาการนอน คือการตามรู้ความ ความวางราบทั้งตัว รายละเอียดปลีกย่อยที่แฝงอยู่ในแต่ละอิริยาบถ ไม่จัดว่าสำคัญนัก และความช้านานในการเห็น ความเป็นเช่นนั้นก็ควรแปรผันตามคุณภาพของสติในแต่ละขณะ ไม่ควรให้ช้าหรือนานตามความเพ่งเล็งเกินตัว พิจารณาความเห็นกายในกายทั้งภายในทั้งภายนอกบ้าง เมื่อเห็นแต่อิริยาบถทั้งในเราและในเขาเหมือนกัน ไม่ว่าเดิน ยืน นั่ง หรือนอน จิตก็หลุดจากอาการปรุงแต่งแบ่งเราแบ่งเขา แม้จะเป็นลำดับเบื้องต้น ก็ให้ผลเป็นความเบาลงของอัตตามานะ อย่างเห็นได้ชัด เพียงชั้นขั้นนี้ก็เริ่มเห็นแต่สภาวะธรรมล้วนๆได้แล้ว คือไม่มีเขา ไม่มีเรา ไม่มีชาย ไม่มีหญิง ไม่มีสัตว์ ไม่มีบุคคล มีแต่อิริยาบถหนึ่งๆให้รู้ โดยยืมจังหวะเท้าที่ก้าวเดินของคนอื่นมาใช้ระหว่างหยุดพักจงกรม คือแทนที่จะต้องเดินเองก็เอาจังหวะเดินของคนอื่นมาทำให้เกิดจังหวะในใจแปะแปะแปะตามที่เคยรับรู้ในตน อันนี้ก็เกิดสมาธิได้เหมือนกัน แล้วก็เป็นสมาธิชนิดที่จะพิจารณากายผู้อื่น ความไม่ใช่บุคคล เห็นกายผู้อื่นสักแต่เป็นอิริยาบถหนึ่งในแต่ละขณะ หรือเมื่อเห็นใครนั่งหลังตรงสบายอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อสัมผัสความตรงที่ถูกยกขึ้นด้วยกระดูกสันหลังนิ่งๆ แฝงสติของเขาก็อาจเกิดความมีสติอย่างเดียวกันขึ้นในตนตามไปด้วย